ลดน้ำหนัก กล้ามเนื้อแข็งแรง กระชับ ทนทาน ไม่ว่ามือใหม่หรือสูงวัยก็ทำได้ง่ายๆ โดยใช้เก้าอี้ตัวเดียว จะทำยังไงตามมาเลยครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
สวัสดีครับ หมอเฟรมชวนฟิตนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ วันนี้ครับผมจะเอาสิ่งที่ FC หลาย ๆ ท่านต้องการนะครับ นั่นก็คือการลดน้ำหนักและกระชับกล้ามเนื้อให้แข็งแรงทนทาน โดยใช้เก้าอี้ตัวเดียวนะครับ จะทำยังไงให้ง่ายและปลอดภัย เดี๋ยววันนี้เราฟังไปแล้วก็ทำไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะครับไม่ต้องใช้อะไรเลยครับ ขอเป็นเก้าอี้แค่ตัวเดียวก็พอ แต่ถ้าใครนั่งเก้าอี้อยู่แล้วก็อย่ารอช้ามาออกกำลังกายกันดีกว่าครับมาเริ่มที่การ warm up ก่อนนะครับ วันนี้เราจะใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนนะครับ มายืดเหยียดกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ ยืดหัวไหล่ด้านขวามาทางด้านซ้ายนะครับหลังจากนั้นเหยียดให้ตึงครับ9 10 เปลี่ยนข้างนะครับ10จากนั้นครับเอามือประสานกันหลังศีรษะนะครับ ค่อยๆฮุบแขนเข้ามาพร้อมกับก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะครับค้างไว้5วินาทีนะครับ1 2 3 4 5หลังจากนั้นค่อยๆแอนนะครับแล้วก็กางแขนไปให้สุดเลยนะครับจะรู้สึกตึงที่บริเวณหน้าอกนะครับ1 2 3 4 5โอเคครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามากำแล้วก็แบกันสัก5ครั้งนะครับให้เลือดลมไหลเวียนดี 1 2 3 4 5สุดท้ายนะครับมาเราค่อยๆเหมือนซอยแขนนะครับซอยแขนช้าๆสัก15วินาทีนะครับ โอเคครับเอาให้เลือดลมไหลเวียนดีกล้ามเนื้อเราพร้อมก่อนนะครับ รับรองวันนี้ง่ายแต่ได้ผลแน่นอนครับ โอเคมาพร้อมกันนะครับกล้ามเนื้อกระชับแล้วมาเริ่มกันที่ของจริงกันนะครับก็จะเป็นการบริหารอย่างต่อเนื่อง45วินาทีและพักระหว่างนั้น15วินาทีนะครับท่าแรกจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกทั้งด้านบนด้านกลางและด้านล่างนะครับซึ่งกล้ามเนื้อของเรามี3ส่วนวิธีการนะครับค่อยๆดันแขนมาด้านบนช้าๆนะครับหลังตรงไว้หลังจากนั้นดันมาตรงกลาง แล้วก็ดันไปด้านล่างนะครับ ทำช้าๆนะครับพร้อมแล้วไปเลยครับดันขึ้น ตรงกลาง ด้านล่าง จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าอกของเราทำงานนะครับ ใครอยากที่อกกระชับดูดี ก็ตามกันมาเลยนะครับโปรแกรมในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มออกกำลังกายใหม่ๆผู้สูงอายุหรือคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายนะครับวันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมง่ายๆที่ได้ทั้งการบริหาร Aerobic Exercise การฝึกยืดเหยียดและการสร้างกล้ามเนื้อไปในตัวนะครับแถมด้วยการเผาผลาญไขมันที่ดีก็หวังว่าทุกท่านจะชอบและก็ทำตามไปด้วยกันนะครับ เอาเท่าที่ไหวนะครับแต่หวังว่าทุกท่านจะทำไหวกันนะครับ อีกนิดเดียวครับ1 2โอเคพักสักแป๊บหนึ่งนะครับจะแกว่งแขนเหมือนเดินวิ่งไปก็ได้นะครับ กล้ามเนื้ออกของเราเมื่อกี้ทำงานแล้วนะครับต่อไปเราจะเป็นกล้ามเนื้อหลังนะครับวิธีการก็คือยื่นแขนมาด้านหน้านะครับแล้วก็ค่อยๆดึงไปช้าๆหลังตรงนะครับ อย่างนี้นะครับพร้อมแล้วไปเลยครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้บริหารนะครับอาจจะได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าหากไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการปวดสามารถทำไปได้เลยนะครับกล้ามเนื้อจะแข็งแรงเสียงต่างๆจะลดลงนะครับ ตั้งแขนตรงไว้นะครับ ใครเมื่อยก็ พักก่อนก็ได้นะครับถ้าใครไม่เมื่อยนี่แข็งแรงมากเลยนะครับการบริหารในวันนี้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเป็นการบริหารทำให้ข้อต่อของเรามีการยืดหยุ่นแข็งแรงนะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของข้อต่างๆของเรามีการติดขัดเพราะว่าในสูงวัยหรือหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้บริหารมักจะมีข้อต่อติดขัดได้ดังนั้นเองถ้าบริหารคลิปนี้บ่อยๆนะครับก็จะเป็นการป้องกันข้อต่อติดขัดได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ซอยก่อนนะครับ พักไปก่อนนะครับสำหรับท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปก็จะเป็นการทั้งกล้ามอกและก็กล้ามหลังไปในตัวนะครับวิธีการนะครับคือค่อยๆดันแขนมาพร้อมกับดึงทั้งดันแล้วก็ดึงช้าๆนะครับไปครับ ดัน ดึง ดัน ดึง โอ้ เก่งมากๆครับทุกคน เมื่อยหน่อยนะครับแต่กล้ามเนื้อของเรากำลังบริหารกำลังแข็งแรงใครที่เริ่มออกกำลังกายมาก็น่าจะเริ่มมีเหงื่อกันบ้างนะครับตอนนี้ ช้าๆนะครับไม่ต้องทำเร็วนะครับ โอ้โห กล้ามเนื้ออกก็แข็งแรงกล้ามเนื้อหลังก็แข็งแรงนะครับตอนนี้แถมได้หัวไหล่ไปด้วยนะครับตอนนี้ โอเค พักก่อนนะครับซอยแขนช้าๆให้ร่างกายพักชาร์จพลังแป๊บหนึ่งสำหรับท่าต่อไปนะครับจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่กันบ้างนะครับวิธีการนะครับค่อยๆหงายมือนะครับไม่คว่ำมือยกแขนมาด้านหน้าช้าๆแล้วก็วางลงสลับกับยกไปด้านข้างแล้วก็วางลงนะครับพร้อมแล้วไปครับ หน้า เอาแค่90องศาก็พอนะครับ ให้กล้ามเนื้อของเราบริหารทั้งกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าและก็ด้านข้างนะครับ สำหรับใครที่คว่ำมือนะครับอันนี้อาจจะทำให้มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเส้นเอ็นหัวไหล่ได้นะครับแนะนำให้หงายมือและก็ทำช้าๆไม่ต้องกระตุกนะครับ ไปด้วยกันครับ ถ้าใครทำไม่ไหวนะครับสามารถหยุดวิดีโอพักสักแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้นะครับแต่หวังว่าทุกท่านจะไหวและก็แข็งแรงไปด้วยกันนะครับ โอเค ครับพักแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อรวมถึงพัฒนาสมองนะครับจะเป็นการทำท่าที่ ค่อนข้างมีระดับขึ้นมานิดนึงนะครับวิธีการนะครับยกแขนขึ้นมา กางออก แล้วก็วางลงครับ พร้อมนะครับไปครับยก กางหก ท่าทางที่ผมเอามาในวันนี้นะครับก็ตั้งใจจะเอามาช่วยในการปรับบุคลิกภาพของท่านให้ดูดีดูหนุ่มดูสาวกันด้วยนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อหลายๆมัดที่เราบริหารในวันนี้หลายๆครั้งเราอาจจะไม่ได้บริหารไม่ได้ใช้นะครับการสร้างสมดุลในกล้ามเนื้อก็จะทำให้ท่าทางบุคลิกภาพของท่านดีมากขึ้นนะครับ วันนี้กล้ามเนื้อใครไม่แข็งแรง ก็ต้องแข็งแรงแล้วครับวันนี้ เห็นไหมครับว่าการทำท่าง่ายๆแต่ถ้าเราทำถูกต้องกล้ามเนื้อของเราจะได้บริหารกล้ามเนื้อของเราจะได้พัฒนานะครับ ช้าๆปึ๊บ โอเค โอเคครับ ครึ่งทางกันนะครับวันนี้เราจะมีทั้งหมด10ท่านะครับตอนนี้ถึงครึ่งทางแล้วท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะก้มหลังมาด้านล่างเล็กน้อยนะครับพร้อมกับหลังตรงแล้วค่อยๆกางแขนออกมานะครับคล้ายๆกับนกกางปีกนะครับท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหลังที่ดีมากๆใครมีอาการหลังค่อมก็จะดีนะครับไหวเลยครับ กล้ามเนื้อหลังนี่เราไม่ค่อยได้ใช้งานไม่ค่อยได้บริหารนะครับค่อยๆทำช้าๆกล้ามเนื้อจะได้บริหาร กล้ามเนื้อจะได้พลังงานที่ดีๆนะครับ การบริหารในวันนี้ก็จะเป็นท่าง่ายๆนะครับแต่สำหรับหลายๆท่านที่เพิ่งเริ่มฝึกหรือว่ามือใหม่ถ้าทำได้ไม่ครบก็ไม่เป็นไรเลยนะครับค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้จะเป็นท่าที่ง่ายแต่ประโยชน์มันมากมายเลยนะครับดังนั้นเองค่อยๆฝึกค่อยๆทำเดี๋ยวเราจะแข็งแรงแล้วก็จะฟิตมากขึ้นนะครับ ไปครับอีกนิดนึงนะครับ หลังตรงไว้นะครับเราจะไม่โค้งหลังนะครับหลังตรงไว้ครับ โอเค ซอยแขนช้าๆนะครับสบายๆท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นการบริหารต้นแขนด้านหลังรวมถึงข้อต่อของข้อศอกนะครับ ให้แข็งแรงนะครับวิธีการก้มหลังมาเล็กน้อยเหมือนเดิมครับ ยื่นมือมาชิดลำตัวหลังจากนั้นชกแขนไปด้านหลังครับทีละข้างนะครับทำสลับกันช้าๆนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ท่านี้เหยียดไปให้สุดนะครับเหยียดไปให้สุดเลยทำช้าๆ เหยียดไปให้สุดครับหลังตรงไว้ กล้ามเนื้อแขนของเราจะแข็งแรงมากๆเลยนะครับวันนี้ สำหรับเสียงดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเวลาที่เราขยับนะครับสิ่งนี้ไม่ได้อันตรายนะครับถ้าหากไม่มีอาการปวดสามารถฝึกบริหารไปบ่อยๆเสียงนี้ก็จะดีขึ้นแต่สำหรับบางคนที่มีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บร่วมกับอาการปวดนะครับก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงท่าที่ออกท่านั้นไปก่อนนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับวันนี้ โอเค สอยแขนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการบริหารต้นแขนด้านหน้ากันบ้างนะครับวิธีการนะครับง่ายๆก็คือวางแขนลงมาข้างลำตัวค่อยๆยกขึ้นทีละข้างนะครับลักษณะนี้ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสลับกันนะครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกพื้นฐานของเราก่อนนะครับถ้าสมมติเรามีพื้นฐานในคลิปวิดีโอนี้ที่แข็งแรงในอนาคตเราก็สามารถเพิ่มน้ำหนักแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้เรามาฝึกพื้นฐานแต่ก็ได้กล้ามเนื้อไปด้วยนะครับ หลังตรงไว้นะครับ เหยียดงอให้สุดนะครับ โอเคครับซอยแขนไปก่อนนะครับ โอเคท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อในการยักหัวไหล่นะครับวิธีการนะครับวางแขนข้างลำตัวยักไหล่ขึ้นมาทีละข้างให้สุดแล้วก็ลงสลับข้างกันนะครับ สุดแล้วก็ลงพร้อมแล้วไปนะครับ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ใครทำเสร็จนี้อาจจะปวดเมื่อยสัก1วันนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อจะได้มีการบริหารการสร้างนะครับแต่หลังจากนั้นอาการปวดอาการเมื่อย ของเราจะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับแกว่งแขนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปที่ท่าสุดท้ายแล้วนะครับท่าสุดท้ายของเราจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลังด้านข้างกล้ามเนื้อปีกนะครับ เอาให้แข็งแรงสุดๆไปเลยนะครับวิธีการนะครับก็คือนั่งตัวตรงนะครับค่อยๆกำมัดแล้วก็ชกไปข้างบนนะครับ แล้วก็วางข้างลำตัวชก วางไปครับ ชก วาง ชก วาง กล้ามเนื้อของเรากำลังทำงานนะครับ ช้าๆไม่ต้องเร็วมากนะครับ ข้อควรระวังในวันนี้นะครับอย่างแรกก็คือไม่กั้นหายใจนะครับหายใจสบายๆได้เลยครับไม่ต้องเครียดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราลองหมั่นดูความเหนื่อยของเราด้วยนะครับสำหรับมือใหม่หรือบางคนถ้าหากเหนื่อยเกินไปหายใจเร็วมากๆนะครับก็แนะนำให้ทำช้าๆหรือว่าหยุดพักไปก่อนนะครับ อีกทีเดียวครับ อึ๊บโอเค ซอยแขนสักแป๊บหนึ่งนะครับ พักก่อนนะครับวันนี้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มไปที่คูลดาวน์เลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังคูลดาวน์แล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับคูลดาวน์นะครับเราก็จะมาเริ่มที่การยืดเหยียดหัวไหล่ของเราก่อนนะครับไขว้มือมาด้านซ้ายนะครับ1 2 3 10เปลี่ยนข้างครับ1 10โอเคครับ ประสานมือไว้บนศีรษะนะครับก้มศีรษะเล็กน้อยพร้อมกับหุบมือนะครับ1 2 3 4 5เงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับกางนะครับ1 2 3 4 5ประสานมือไว้ด้านหน้านะครับยืดเหยียดขึ้นไปบนศีรษะเลยครับ1 2 3 4 5โอเค เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้เหงื่อซิบๆเลยใช่ไหมครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอนี้ก็ตั้งใจมากๆนะครับจะทำให้ทั้งมือใหม่สูงวัยหรือผู้ที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับได้หันมาออกกำลังกายด้วยท่าง่ายๆแต่ได้ทั้งลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อนะครับรวมถึงมีความสุขแล้วก็ชอบการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าหากใครชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับเราจะได้พยายามหาวิธีการแล้วก็หาท่าต่างๆมาให้ทุกท่านได้ถูกใจมากขึ้นนะครับและพวกเราก็จะเป็นสังคมที่ทั้งสุขภาพดีมีความสุขและเราฟิตไปด้วยกันนะครับพบกันใหม่ EP หน้าวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปจะตั้งใจ